สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
เช้านี้พาพี่น้องเข้าป่าไผ่
วันที่เท่าใดมื้อนี้
17
17 พฤษภา
หาหน่อไม้
สุยบ่เมื่อวาน
สุยอยู่
ป้ายทะเบียน
308 ออก 309
เออ รอบก่อน
รอบก่อนก็ซื้อ 308 ออก 388
เออ ป้ายทะเบียนรถ 8308
เวียดอยู่หั่นแหละ
สองงวดแล้วพี่น้อง รางวัลที่ 1 ก็สองงวดแล้ว
สองงวด
เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แต่รางวัลที่ 1
ใกล้ เข้าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก ข้อคาแต่สุย
คาแต่สุย
มันพอดีตัวเนี่ยแหละ บ่าวเคนสาวติ๊กหันบ่แม่นคนมักซื้อ แต่ว่าเริ่มซื้อจากงวดที่แล้ว เพราะว่าบ่าวเคนหา รถยนต์เฮาหันแห่นาคเนาะ เพิ่นก็ทวงว่าเลขสิออก เลขสิออก มันก็ออกอีหลี แต่บ่าวเคนสาวติ๊กด้วยความที่ว่า นั่นแหละ ซื้อบ่เป็นเนาะ
งวดนี้นำอีกตัวเก่า แต่ก็บ่ซื้อเพิ่ม ซื้อขึ้นซื้อลงได้
แม่น ซื้อแต่ 308 ออก 309 เอ้ย เจ็บ ไป นี่ อันที่มันสิเป็นตอนได้ค่ะ คือ
เงียบบ่ออกบ่ได้เงินคือเพิ่นเว้าหั่นแหละ
โอ้ย นักลงทุนต้องมีความหวังนะพี่น้อง รอบหน้ามันสุยแบบนี้ เอาอีก เอาใหม่ คือเพิ่นว่าเข้าวงการนี้เข้าแล้วออกยากนั่นแหละ เออ ไป คือบ่าวเคนเว้าหั่นแหละ เหื่อบ่ออกบ่ได้เงินเพิ่นเด้อ
ออกได้เงินเพิ่นดอก
ไป ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มักเสียมบ่าวเคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า เสียมคมๆ พี่น้องถามอยู่เด้อ เอ๊ะ แนวไหนบ่าวเคนคือคมคักแท้ ตอบ
โย่ รับเอาเถอะ
<laughs>
เสียมเฮามันบางนำ
รับพี่น้อง รับเช้า
รับก็มีส่วน แล้วก็เสียม มันเป็นเสียมบาง มันบ่คือเสียมที่เขาเจ้าใช้ขุดจิหล่อจิโป่มแบบหนาๆ ที่เขาเจ้าใช้ทุกวันเนี่ยมันหนา
เออ เสียมอันนี้ค่ะ มันบ่เหมาะกับการขุดงานหนัก
ใช่
แต่ถ้าเป็นสำซับหน่อไม้หัน
หน่อไม้ได้กับขุดจิหล่อจิโป่มที่มีรากไม้หลายๆ ได้
เนาะ
นั่นนะ เฮาบ่ได้งัดเองได้อยู่
พี่น้องถามหาหลายคนอยู่เด้
มันคมเสียม
มื้อใดบ่าวเคนสาวติ๊กสิเปิดตลาดจำหน่ายเสียม
เดี๋ยวเบิ่งอีกทีก่อน เสียมมันคม
ไป
สำหรับซับนู่นซับนี่คักขนาด
ไป ลุยหน่อไม้เฮาตามนี้เด้อ รับจ้า มันจังคม กอแรกแหกหมานเลยพี่น้องจ๋า อ้อมกอเลยนี่ สามหน่อมุมนี่ บ่าวเคนเปิดรอแล้วจ้ะ เห็นบ่ขาวๆ นะ หนึ่ง สอง สาม ทางพี้อีก
ได้มากินสองหน่อ สองหน่อ หน่อป้อไง
หาหน่อก่อน ป๊าด ตัวแรกก็หมานเลยจ้า ป๊าด กอนี่กะหน่อบักใหญ่พุ้นน่ะ
สองหน่อเด้นี่
สองบ่ฮะ
สองเลย
สอง สาม สี่ ห้า หก ป๊าด นี่พี่น้องเห็นบ่ ใบไผ่นูนๆ ทางพุ้น ออนซอนเด้ ออนซอนเด้ ไผบ่ออนซอนนำแน่ ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งหลาย ป๊าด หางใหญ่เนาะ เนาะ สองแล้ว มีบ่ บ่มี มาหน่อนี้เลยบัดนี้ รับมุมไหนหน่อนี้ เอาเสียมสาวติ๊กบ่ ยาว ยาวกว่า ไปแล้วคุณ <laughs> ตามลายเพิ่น ขุดลงไปอีก จักใหญ่บ่ใหญ่ สับทีเดียวบ่ขาด
ใหญ่
โอ้ ใหญ่อีหลี สามหน่อแล้วจ้ะ ไปทางพุ้นบัดนี้ หน่อที่สี่ของกอนี้ ฝั่งหั้นดูบ่าวเคน ใต้ไผ่ โอ้ มีหน่อเดียว ทีเดียวขาด หน่อขาวๆ อวบๆ ใหญ่ๆ อ่อนๆ จักหน่อจ๊ะ
สาม
ปลา
สองหน่อ
สามหน่อเลยติ เอาโลตากล้องก่อน แมงบ่คือหน่อนี่
ฮะ
แมง สติว่าหน่อต่อกันค่ะเออ
เนาะ
หน่อนี่ดิ บังกอไผ่อยู่นี่ ลองสับเบิ่งดู นี่ก็อีกหน่อหนึ่งนี่ เออ ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้องจ๋า เออ หน่อหันหาแมงชัวร์เนาะ
แมง
แมงมันแข็ง
บ่สมบูรณ์
มันบ่สมบูรณ์ สามหน่อคือเก่า หน่อตาเต่าพี่น้อง น้อยบ่ น้อยเว้นอันนี้
มาเบิ่งผลงานพี่น้องนี่ เต็มกระเปะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ หาก็มาได้หน่อตาเต่าอยู่สองกอนี่แหละ ข้างล่างมีแต่หน่อขาว
หน่อไม้งามมื้อนี้ก็เนาะ หลายพร้อม
หลายอยู่เด้ แป๊บเดียว
เข้ากอแรกสองกอแรก กอละห้าละหก
แป๊บเดียวเต็มเลยพู้น หน่อสวยๆ เต็มเป้แล้ว ไหวแล้วมื้อนี้ พอส่ำนี้ก่อน มื้อใหม่ค่อยมาเอาอีก
เพราะว่าภารกิจของเฮายังหยังแน่
โอ้ ยังหลาย กลับไปก็ต้องไปแต่งไปนึ่ง เพื่อไปส่งอีกพี่น้อง
อย่าลืมเมื่อวานเฮาเก็บมะม่วงมา
<laughs>
ยังกวนบ่แล้วอยู่
ครับผม
เมือกวนมะม่วงต่อเนาะ
แม่น
ถ้าถามว่าเอากระสอบมาใส่ไปได้อีกบ่
ก็พอได้ แต่พอได้หาเรื่อย
ๆ แต่เฮาสิบ่มีเวลาเฮ็ดเวียกอย่างอื่น
แม่น
เฮาก็หาส่งตามออเดอร์มื้อละเจ้าสองเจ้าไปนี่แหละเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า